ครับสวัสดีครับผมผู้อำนวยการโรงเรียนศรียาภัยครับวันนี้ผมขออนุญาตที่จะมาสื่อสารกับท่านผู้ปกครองนักเรียนลูกๆนักเรียนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาของโรงเรียนศรียาภัยทุกท่านครับ สืบเนื่องจากเมื่อวานวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนได้จัดทำประกาศเรื่องการจัดรูปแบบการเรียนการสอน ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรายละเอียดนั้น เป็นการประกาศเพื่อขยายเวลา การสอนรูปแบบออนไลน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายถึง คุณครูสอนออนไลน์และลูกๆนักเรียนเรียนอยู่ที่บ้านโดยขยายเวลาเพิ่มเติมจากเดิมที่เราได้กำหนดว่า วันที่หนึ่งนี้จะเปิดการทำการเรียนการสอนปกติแต่ด้วยสถานการณ์ของการแพร่เชื้อโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดชุมพรหรือสบคจังหวัดชุมพรและมติที่ประชุมของ คณะกรรมการประเมินความเสี่ยงเรื่องการจัดการศึกษารูปแบบการเรียนในห้องเรียนปกติของโรงเรียนศรียาภัยได้มีประกาศและก็มีมติ ให้โรงเรียนนั้น ขยายเวลาการสอนออนไลน์เพิ่มขึ้นกล่าวคือให้ขยายเวลาการสอนออนไลน์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมศกนี้หลังจากวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมโรงเรียนได้กำหนดไว้ในแผนการจัดรูปแบบการเรียนการสอนไว้ว่าถ้าสถานการณ์ปกติโรงเรียนก็จะจัดการเรียนการสอนในระบบออนไลน์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และออนไซต์ก็คือนักเรียนมาโรงเรียนปกติอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในการดำเนินการดังกล่าวนั้นโรงเรียนก็จะขอมติของคณะกรรมการประเมินความเสี่ยงการจัดรูปแบบการเรียนการสอนแบบห้องเรียนปกติอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะมีการเปิดภาคเรียนในการจัดการเรียนการสอนดังกล่าวซึ่งสถานการณ์ของการแพร่เชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ ขณะนี้ก็อยู่ในห้วงเวลาที่ยังไม่น่าไว้วางใจมากนักเพราะฉะนั้นการจัดรูปแบบการเรียนการสอนของโรงเรียนศรียาภัยก็จะเป็นไปตามมติของสบคจังหวัดชุมพรมีมติเช่นไร โรงเรียนก็ปฏิบัติตามมติเช่นนั้นการจัดการเรียนการสอนในลักษณะออนไลน์ที่ขยายเวลาไปอีกสิบสี่วันนั้นก็อยากจะขออนุญาตกราบเรียนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและลูกๆนักเรียนที่รักทุกคนครับการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบดังกล่าวนั้น เป็นการจัดการเรียนการสอนที่อยู่ในสภาวะที่ไม่ปกติแต่ลูกๆนักเรียนก็ยังต้องมีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปเรียนในห้องเรียนของตัวเองในแต่ละคาบตามตารางเรียนทุกคาบทั้งนี้เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนนั้นมีประสิทธิภาพเพราะพอถึงระยะเวลาที่กำหนดโรงเรียนก็จำเป็นที่จะต้องมีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริงซึ่งในการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมาในระบบออนไลน์หนึ่งเดือนคือตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนจนถึงวันนี้นั้นนักเรียนส่วนใหญ่ได้ให้ความสนใจตั้งใจในการเข้าเรียนทุกคาบตามตารางเรียนตามตารางสอนที่คุณครูเข้าทำปฏิบัติการสอนแต่ก็ยังมีลูกๆนักเรียนบางคนซึ่งอาจจะเกิดจากความเหนื่อยเมื่อยล้าหรืออาจจะเกิดจากปัจจัยอื่นๆเช่นไฟฟ้าดับบ้างติดธุระที่มีความจำเป็นบ้างแต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นและอยากจะให้ผู้ปกครองได้ช่วยดูแลบุตรหลานเช่นไม่เข้าเรียนด้วยเหตุผลที่น่าจะเปลี่ยนแปลงได้เช่นตื่นสายหรือว่าการเข้าเรียนที่ไม่อยากจะเข้าเรียนนะครับอันนี้ก็อยากจะกราบเรียนไปยังคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองว่ารบกวนให้ท่านได้ดูแลบุตรหลานของท่านช่วยกันส่งเสริมให้ลูกๆนักเรียนได้เรียนได้ครบตามหลักสูตรที่สถานศึกษากำหนดอันนี้คือสิ่งที่ ผมและทีมผู้บริหารรวมถึงคุณครูนะครับมีความกังวล กับการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ท่านผู้ปกครองที่เคารพครับในห่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นมานั้นโรงเรียนได้เตรียมการในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนไว้ครบถ้วนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องตารางเรียนเรื่องตารางสอน คุณครูเข้าสอนทุกคาบ โรงเรียนมีการติดตามประเมินผลตรวจสอบ กำกับอยู่ตลอดเวลาในขณะเดียวกัน ก่อนที่จะมีการเปิดเรียนเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนนั้นโรงเรียนก็ได้ดำเนินการจัดซื้อหนังสือสำหรับการเรียนการสอนของลูกๆนักเรียนในวิชาพื้นฐานครบทุกวิชาแต่ในขณะเดียวกันหลังจากที่เราซื้อหนังสือเรียนในวิชาพื้นฐานครบทุกวิชาแล้วโรงเรียนได้บริหารงบประมาณได้เอางบประมาณที่เหลือจากการจัดซื้อหนังสือเรียนที่เป็นวิชาพื้นฐานมาดำเนินการจัดซื้อหนังสือเรียนในวิชาเพิ่มเติมให้กับลูกๆนักเรียนซึ่งหนังสือเรียนดังกล่าวนั้นได้จัดซื้อและเตรียมไว้ให้นักเรียนได้สักระยะเวลาหนึ่งแล้วครับแต่ด้วยในสถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการให้นักเรียนมารับหนังสือเดิมนั้นโรงเรียนพยายามที่จะแจกหนังสือเรียนให้กับลูกๆในวิชาเพิ่มเติมนะครับในวันที่หนึ่งกรกฎาคมในขณะที่ตามปฏิทินเดิมนั้นนักเรียนจะได้มาเรียนที่โรงเรียนแต่ในเมื่อโรงเรียนจำเป็นจะต้องเลื่อนการจัดการเรียนการสอนต่อไปอีกสิบสี่วันโรงเรียนก็มีความเกรงว่านักเรียนจะไม่มีความพร้อมในเรื่องของหนังสือเรียน จึงได้กำหนดให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกันมารับหนังสือเรียนในวิชาเพิ่มเติมทั้งนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามกรกฎาคมโดยในวันที่หนึ่งนั้นนะครับโรงเรียนได้แบ่งออกเป็นสองห้วงเวลาครับห้วงเวลาภาคเช้าจะเป็น คิวของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและภาคบ่ายจะเป็นคิวของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่โดยแบ่งจุดรับออกเป็นสองพื้นที่ก็คือในบริเวณโดมอาคารเก้าและหอประชุมอาคารแปดส่วนวันที่สองกรกฎาคมนั้นโรงเรียนได้กำหนดให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองมารับหนังสือเรียนในช่วงเช้าและมัธยมศึกษาปีที่ห้ามารับหนังสือเรียนในช่วงบ่ายสองกลุ่มเหมือนกันครับก็คือในกลุ่มของโดมอาคารเก้าและก็หอประชุมอาคารแปดส่วนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนั้นโรงเรียนได้กำหนดให้ลูกๆมารับหนังสือเรียนในวันเสาร์ที่สามกรกฎาคมทั้งนี้การมารับหนังสือเรียนดังกล่าวขอให้ได้รับอนุญาตจากท่านผู้ปกครองและขอให้เป็นไปตามความสมัครใจและอยู่ในดุลพินิจของท่านผู้ปกครองที่จะอนุญาตให้นักเรียนมารับหนังสือเรียนทั้งนี้หากนักเรียนคนใดที่ไม่สามารถมารับหนังสือเรียนด้วยเหตุผลอย่างไรก็ตามให้ลูกๆได้ประสานกับคุณครูที่ปรึกษาแจ้งให้ท่านทราบเหตุผลที่ไม่ได้มารับหนังสือเรียนเนื่องจากคุณครูจะได้ไม่ต้องคอยเวลาให้ลูกมารับและการมารับหนังสือเรียนในครั้งนี้ไม่ว่าท่านผู้ปกครองจะมารับแทนลูกๆหรือลูกๆมารับเองโรงเรียนได้เตรียมมาตรการในการป้องกันการแพร่เชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ไว้อย่างเข้มงวดก็ขอให้ทุกท่านได้ปฏิบัติตามมาตรการของโรงเรียนอย่างเคร่งครัดในการมารับหนังสือเรียนท่านผู้ปกครองที่เคารพครับการจัดการเรียนการสอนของเรียนศรียาภัยเราพยายามที่จะจัดรูปแบบการเรียนการสอนให้ดีที่สุดในลักษณะของการเรียนในลักษณะออนไลน์ก็ถ้าท่านผู้ปกครองท่านใดหรือลูกๆนักเรียนคนใดมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ดีเรื่องของอุปกรณ์การเรียนในลักษณะออนไลน์ก็ดีขอให้ลูกๆได้แจ้งมายังโรงเรียนโดยผ่านคุณครูที่ปรึกษาได้ทุกวันโรงเรียนจะได้หาวิธีในการแก้ปัญหาให้ลูกๆต่อไปวันนี้โรงเรียนศรียาภัย ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองขอบใจลูกๆนักเรียนที่ตั้งใจเรียนขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ได้ให้ความร่วมมือให้การสนับสนุนเรื่องของการจัดการศึกษาของโรงเรียนศรียาภัย ด้วยดีมาตลอดขอให้ทุกท่านได้ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ